นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คุณสมชายแสวงการค่ะก็ปัจจุบันรักษาการสวนะคะโพสต์ เฟซบุ๊ก เปิดเผยก๊วนฮั้วเลือกสวซึ่งก็มีการเปิดรายชื่อออกมาเลยบอกเป็นรายชื่อระดับประเทศหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนในมุมของคุณอิทธิพรประธานกกต.บอกคงไม่ใช่ความจริงขณะนี้กกต.กำลังตรวจสอบอยู่ยังไม่ได้รับรายงานส่วนผู้ที่ออกมาเปิดเผยจะมีความผิดหรือไม่นั้นเรื่องนี้ก็ต้องดูข้อเท็จจริงไม่สามารถที่จะตอบทันทีได้เพราะการพิจารณาของกกต.ต้องเข้าคณะที่ประชุมก่อน และสำหรับความเรียบร้อยในการคัดเลือกสวในระดับอำเภอนั้นประธานกกต.ยืนยันว่ามีความพร้อมมากไม่มีเรื่องอะไรต้องกังวลนะคะการเลือกระดับอำเภอนี่ก็จะมีในวันที่เก้ามิถุนายนนี้แล้ว นอกจากนี้คุณอิทธิพรพูดถึงกรณีที่บางอำเภอไม่มีผู้มาสมัครสวเลยค่ะกฎหมายระบุไว้ชัดเจนแล้วต้องทำอะไรบ้างยืนยันการคัดเลือกสวเป็นไปตามไทม์ไลน์ส่วนข้อร้องเรียนต่างๆก็จะดำเนินการตรวจสอบตามกฎหมายต่อไป ส่วนกรณีที่มีคนออกมาข่มขู่ว่าหากการเลือกตั้งสวส่อแววทุจริตให้เลื่อนออกไปก่อนนั้นประธานกกต.ย้ำว่ากกต.ดูจากข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานค่ะ
เขาดูข้อกฎหมายนะครับ ในแง่ที่ว่าถ้าสามารถ พิสูจน์ได้ว่าเขาทำผิดก็ไม่จำเป็นต้องสอยทีหลังนะฮะไม่จำเป็นครับต้องดูข้อจริงนะครับ
ณ
ข้อจริงพยานหลักฐานเนี่ยเขาทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
เราจะเล่นเป็นรายบุคคลไม่เล่นไอ้ไม่ทำให้เสีย
ณ
ผมยังตอบมันไม่ได้ครับมันต้องดูข้อจริงทั้งหมดก่อนนะครับว่าถึงเวลาจริงมันมีคำร้องอะไรบ้างนะครับ
กระบวนการใช่ไหม
ระดับอำเภอนี่จะยุ่งยากไหมคะ ดูเหมือนกับว่าบางอำเภอก็ยังมีปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามีปัญหาอำเภอไหนอะครับ
เช่นอำเภอที่ไม่มีผู้สมัครเลยหรือว่าอำเภอ
อ๋ออันนี้กฎหมายเขียนครับว่าอันไหนที่ไม่มีผู้สมัครก็ต้องทำใหม่ต่อนะครับทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายถ้าอ่านดูแล้วนะฮะก็จะไม่พบกับเป็นข้อน่าสงสัยอะไรนะครับ
ค่ะ เบื้องต้นในวันนี้ยังเป็นไปตามไทม์ไลน์ไหมคะ ดูเหมือนกับว่าอาอาจจะต้องบางคนก็ยังมีข้อร้องเรียนอยู่อะไรอย่าง
เป็นฮะเป็นฮะเป็นฮะเป็น ไม่ใช่ครับเป็น ข้อร้องเรียนนี่สามารถปฏิบัติได้ตามกฎหมายนะครับในส่วนเกี่ยวกับคุณสมบัติเลยเนี่ยท่านก็ไปยื่นที่ศาลฎีกานะครับทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะเป็นไปตามไทม์ไลน์ครับยืนยันนะเป็นไปตามไทม์ไลน์ครับ
ค่ะ